ซึ่งวันนี้มีงานให้พ่อค่ะ มีภารกิจก็คือจะต้องประกอบของเล่นให้ลูก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะตอนที่เรา brief กันว่าเราจะถ่ายคลิปเนี้ยคลิปนี้คือว่าเออเราเอาของเล่นมาเล่นเลยกันต้องประกอบไง
อ่ะ เอาแต่ก่อนจะเล่นได้มันต้องประกอบก่อน อ่าถ่ายกันแล้ว สวัสดีค่ะพลอยเองอ่ะป๊าป๊าถ่ายแล้ว
เอาแล้ว
พร้อมเองครับ
อ่าโอเคโอเคแป๊บนึงนะอ่ะกันเองครับ
<laughs> เอ
<laughs> กำลังเพลินเลยดูคงดูคลิปแจ็คการอยู่
วันนี้
happy เลยนะวันนี้นะ
ใช
วันนี้ตาแป๋วเลยนะ
่ เออเพิ่งนอนอิ่มเลยนะคะ
เรามาถ่ายคลิปกันนะครับอันนี้ชื่อรายการว่าอะไรหนูรู้ไหม
รู้ไหมครับ
อันนี้คือ kanploiandthebaby หนูเป็น baby ครับ
<laughs> ซึ่งวันนี้มีงานให้พ่อค่ะ มีภารกิจก็คือจะต้องประกอบของเล่นให้ลูก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะตอนที่เรา brief กันว่าเราจะถ่ายคลิปเนี้ยคลิปนี้คือว่าเออเราเอาของเล่นมาเล่นเลยเพื่อให้แบบเห็นพัฒนาการของลูกเราไม่ได้คุยกันว่ากันต้องประกอบไง
อ่ะ เอาแต่ก่อนจะเล่นได้มันต้องประกอบก่อน เนี่ยเขาส่งมาแล้วบีไปเอามาเลยมาประกอบให้ลูกเลย
อ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ
<laughs> เออไปไปไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาเฉลย
เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าจะได้เล่นอะไรนะคะวันนี้ ดึงดึง โอ
โอ้ย้
มาแล้ว
เฮ้ย นี่มันของเล่นหรือว่าชุดเครื่องจักรเนี่ย โอ้ คำถามแรกอีแม่ซื้อท่อแป๊บมาทำไมก่อน
มันไม่ใช่ท่อแป๊บบีนี่มันคือเครื่องเล่นเสริมสร้างพัฒนาการลูก
มันคือไม้สนุกแหละ
โนไม่ใช่ เดี๋ยวบีประกอบแล้วเนี่ย ลูกก็จะได้เล่นดึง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 
อันนี้คือมันเป็นเสาใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวขอประกอบก่อนเดี๋ยวเหยียบไปนิดนึงขอใช้พื้นที่นิดนึงนะกลัวลูกเกิดอันตราย
อ่ะ โอเค ไม่ใช่ มันก็ดูต่อง่ายนะ ง่ายแหละเพราะไม่ได้ทำเอง ให้กำลังใจป๊าป๊าครับ
ทำไมไม่ประกอบเองอะลูก
รอโตก่อนครับ
มันเหนื่อยนะเนี่ย
พร้อมตื่นเต้นแล้วครับเนี่ย ตื่นเต้นแล้วอะครับ
คนออกแบบเครื่องเล่นนะให้มันประกอบง่ายกว่านี้หน่อยนะมันเหนื่อยนะ อ่ะ มันคืออะไรก่อน
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใหญ่อลังการเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เออก็
นี่มันคือ ราวแขวนเสื้อของน้องพร้อมนั่นเองนะครับอ่ะไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรออ่ะอ่ะระวังนะระวังค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามา
เฮ้ย อ่ามันคือเครื่องเล่น jumper ค่ะทุกคนที่แบบเด็กเอาไว้แบบกระโดดกระโดดอย่างเงี้ยมันเสริมสร้างพัฒนาการแล้วก็ทำให้ขาเขาแข็งแรง
อ่า อ่าคือจริงๆแล้วมันก็เป็นของเล่นด้วยที่ส่งเสริมพัฒนาการด้วยครับสำหรับพ่อแม่นะที่อยากหาซื้ออะไรแบบนี้จริงๆแล้วดีนะฮะแต่จะดีกว่านี้ถ้าให้คนที่เขามาส่งประกอบให้เลยและคนที่เป็นภรรยานะคุณอย่าคิดว่าสามีของคุณประกอบได้ทุกอย่างนะบอกไว้ก่อนเลยนะอันนี้ดูแล้วมันแค่เอาตัวน้องเข้าไปแบบนี้ครับ
ถูก หน่อย เอาเลยนะ
หนึ่งสองสามแยกขาอุ้มไว้ก่อนนะบีอุ้มไว้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ระวังหัวน้องครับโอเค ปึ๊บติดตูดครับพร้อมแค่ตัวใหญ่ไปหน่อยครับ
อึ๊บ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 เดี๋ยวแขนเข้า
เอาแขนเข้ามาครับเอาแขนเข้ามาอีกอันหนึ่งครับประคองไว้ก่อนนะครับประคองไว้ <laughs> พร้อมแค่ศูนย์ถ่วงไม่ดีเฉยๆครับอึ๊บนี่ครับแล้วมันใส่ยังไงนะครับบีครับ
แปะเข้าไปเป็นเหมือนก๊อบแก๊บอะ
เป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะแงบอย่างนี้ฮะติดกระดุมไว้แบบนี้เพื่อความปลอดภัยของน้องเวลาที่จะเสริมสร้างพัฒนาการนะฮะนี่ เรียบร้อยครับพร้อมจะเดินแล้ววิธีการเล่นยังไงนะบี
นี่เขาก็จะเด้งๆแบบนี้เป็นไงครับเออ
เฮ้ ยยิ้มเลยฮัลโหล
อ่ะดึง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 
ฮัลโหลฮัลโหล ดูที่ขาเขาครับเขาก็จะพยายามที่จะยืนแต่ว่าตอนนี้ยังทรงตัวไม่ได้นะก็ถือว่าเป็นเครื่องช่วยประคองอันนี้ทำให้เด็กสามารถยืนได้เร็วเป็นการฝึกกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อก้นแล้วก็สะโพกด้วยนะครับในเรื่องของการทรงตัวต่างๆแล้วก็พัฒนาการต่างๆด้านร่างกายของเด็กอันนี้มันเล่นได้ตั้งแต่กี่เดือนจนถึงกี่ปียังไงนะบี
เริ่มเล่นได้ตั้งแต่ตอนสามเดือนนะคะก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเบื่อแหละ
อ่า เดี๋ยวป๊าเปิดเพลงให้ก่อนนะ
เออป๊าป๊าเปิดเพลงให้ผมหน่อยมันแปลกๆนะมันคืออะไรเนี่ย ฮะเพลงโปรด
อ่าเปิดเพลงแล้วยังไงต้องเต้นเปล่า
อะดึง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 
โอ้ยน้ำลายไหลเลย
Baby shark จุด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 
อ่า
Baby shark จุดจุดจุดชอบเลย
ชอบเลย
โอ้
ดึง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 
จุดจุดจุด ฮ่าฮ่า
คือตอนนี้น้องพร้อมห้าเดือนแล้วนะก็พยายามจะเดินเองพยายามจะนั่งเองแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อันนี้ถือว่าเป็นของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการและทำให้เขาทำได้ไวขึ้นด้วยนะฮะง่ายลูกเพลงโปรดลูกเลยนะ
อืม อ่า Baby Shark นะครับอ่ะดึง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 อ่ะชอบเลยอ่ะชอบเลย
เอ อ เออ
วู้ฮู้ ว้าว ดึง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 
อีแม่ซื้อเก่งเหลือเกิน
เออ เออว่าแล้วนี่ทีวีใหม่ปะเนี่ยป๊าป๊า
ใช่ใช่ก็อ่ะทีวีใหม่ไงทำไม
ยังไง ไปแอบมาซื้อตอนไหน
เออก็นี่ไงก็เธอ spoil ลูกไงซื้อของลงของเล่นอย่างนี้นี่เราซื้อเพื่อเธอเลยนะเรา spoil เธอนะ spoil กันเป็นทอดๆไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว spoil เราหรือ spoil ตัวเอง
ก็ใช้ด้วยกันแต่ว่าบีจะได้บันเทิงไงอันนี้เป็นทีวีใหม่จาก Panasonic เป็น Android ที วี โฟร์ เค ด้วยนี่คือ Panasonic รุ่น เจ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย นี่คือใหญ่ที่สุดคือ
อืม
หกสิบห้า นิ้ว
แบบโบมโบมใหญ่มากค่ะ
อืม ชอบไหมอ่ะ
ชอบใหญ่ๆ <laughs> ทีวี
อ๋อทีวีแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เทอะทะเพราะว่ามันเป็นแบบ
เออ
Slim Design หน้าจอบางและฟังก์ชันครบด้วยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทีวีเครื่องนี้คือทีวี Android เวอร์ชันสิบ นี่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Google Play Store ได้มากกว่า ห้าพัน แอปเลย
โอ้โห
อ่าและมีแอป top top หมดเลยนี่ Disney Plus Netflix YouTube เอช บี โอ Go มีครบเลยทีวีเครื่องนี้มี Google Assistant ด้วยนี่มีปุ่มอยู่ตรงนี้
อ่า
เด้อ สามารถพูดผ่านรีโมทได้เลย
เหรอ
เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้น้องพร้อมเปิดเพลง Baby Shark
เฮ
นี้
ยเจ๋งอ่ะ
่ แล้วก็เล่นเลย
โอ้เจ๋งอ่ะ เปิดได้เลยอ่ะ
เขาก็จะมีแอปต่างๆที่คนใช้กันเยอะ Netflix อยู่นี่ฮะนี่ Prime Video อยู่นี่ YouTube อยู่นี่จ้ะมีอยู่แล้วนะสะดวกมากครับทีวีเครื่องนี้รองรับ Dolby Vision ด้วยนะครับความละเอียดภาพก็คือสวยชัดที่สำคัญมีโหมดภาพแบบ Filmmaker ด้วยทำให้เราดูภาพได้เหมือนมอนิเตอร์ของผู้กำกับจากฮอลลีวูดเลยในช่วงที่เราไม่อยากออกจากบ้านครับก็สามารถดูหนังภาพสวยๆคุณภาพดีๆได้อารมณ์เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยอ่าและอย่างพลอยชอบเล่นเกมอยู่แล้วชอบแอบมาเล่นเกมไม่ให้นมลูกมีเกมโหมดด้วยนะจ๊ะโหมดนี้จะสามารถลดอาการ
ก็
delay แล้วก็สามารถทำให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นด้วยเวลาเล่นก็จะ smooth แล้วก็ง่ายต่อการเล่นมากเลยต่อได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น PlayStation หรือว่า Nintendo Switch ที่พลอยเล่นอยู่ประจำอีกหนึ่งอย่าง Chromecast Built-in ที่เมื่อกี้ได้เปิดเพลงให้น้องพร้อมเต้นตอนเล่นอยู่นะคือการเอาหน้าจอจากโทรศัพท์ขึ้นไปเล่นที่ทีวีได้เลยกดนี่ครับ กด play นี่ ภาพมันก็จะไปขึ้นที่หน้าจอเลยนะจ๊ะอ่าเวลาติดซีลงซีรีส์อะไรบีสามารถดูจากมือถือและเอาขึ้นหน้าจอได้เลยจ้าช่วงนี้พลอยชอบดู Disney Plus ใช่ไหมบน รีโมทนี่การเซตไว้ให้แล้วเขามีปุ่ม My App อยู่นี่กดครับตั้งไว้เป็น Disney Plus แล้วจ้ะก็สามารถดูได้เลยเรื่องไหนใน Disney Plus ก็ได้อ่าเป็นไง
ดีอ่ะเชื่อแล้วว่าคุ้มขอบคุณนะคะป่า
อืม อืมเห็นไหมก็ spoil กันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกกันแหละสำหรับช่วงนี้จริงๆแล้วมันก็ยิ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนที่จะต้อง stay home อย่างเราแล้วก็น่าจะกับพวกคุณด้วยนะเพราะว่าคงจะไม่ได้อยากออกจากบ้านกันมากนะถ้าไม่จำเป็นใช่ไหมครับคุณจะดูหนังคุณจะเล่นเกมคุณจะเช็คงานทำอะไรได้หมดเลยเรียกว่าเครื่องเดียวคุ้มครบและจบเลยสำหรับคนที่กำลังหาซื้อทีวีอยู่นะครับก็แนะนำครับทีวี
อืม ต้อง
Panasonic เจ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย อ่าใช้งานได้ครบจริงๆนะ
ชอบไหมคะพร้ ชอบครับป๊าป๊า
หนูต้องฝึกต่อก่อนนะครับเล่นต่อเลยครับ
ชอบครับป๊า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 เปิดเพลงให้ผมหน่อยค่ะ
เอ ออ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงให้ครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้ครับ
alert alert อะตู้ดึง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 
เออ
ว้าว
เรียกได้ว่าเพลินทั้งแม่ทั้งลูกแหละเอางี้ถ้างั้นผมว่าคลิปนี้เดี๋ยวคงจะต้องไปฝึกน้องสักพักหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใกล้ถึงเวลากินนมเขาพอดีเลยเดี๋ยวจะต้องเอานมมาให้เขากินแล้วจะได้กินเป็นเวลาด้วยสำหรับคนที่เลี้ยงลูกอยู่นะครับมีอะไรจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการจริงๆแล้วแม่เขาจะเป็นหลักเลยนะครับอยากรู้อะไรก็ถามกันมาได้ทั้งใน Instagram กันกับพลอยนะครับหรือว่าอีแม่เขาทำคลิปอยู่แล้วนะครับก็สอบถามกันได้นะอีแม่น่าจะคุยกันเข้าใจภาษาแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะผู้ชายก็ทำงงทำงานไปย้ำอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับคนที่ทำของเล่นเวลามาส่งช่วยประกอบให้ด้วย
โอ้
<laughs> เพราะปล่อยให้ผมประกอบเองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเอาไว้แค่นี้ดีกว่าไหมพร้อม
ย
bye bye ก่อนครับ
พร้อมบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวพร้อมจะไปเด้งดึงๆแล้วนะคะทุกคนค่ะบายค่ะพร้อมเองค่ะ
ครับ
ดึงโชว์เลย
เฮ้ happy เลย โอ้
ค่ะแข็งแรงมากนะ
ใช่